กันเลยนะ โดนแล้วว่า
เฮ้ย
สวย
เคโม
เอาไอ้เหี้ยนี่ห้าวไอ้สัตว์
เอาวะ อ๋อเดี๋ยวมันก็ออกมามันหิว
บนหัว
โผล่มา
อะไรวะไม่ออกมาแล้ว ปลาเข็มมาแทน
เฮ้ย
หน้าต่างหน้าต่างระวังหน้าต่าง
ระวังอยู่ระวังอยู่
ป้าอี
ดูโดนหน่อยได้ปะที่รัก
ดูอยู่ เออหน้าต่างว่างไม่โดดหรอก
หน้าต่างหน้าต่างว่างอยู่เลยเฮ้ยมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันเอาทุกทางว่ะ
หน้าต่างนู้นออกแทน
มันเอาทุกทางว่ะ
มันรู้ว่า
หน้าต่างยังโล่งอยู่ยังเคลียร์อยู่
สองหน้าต่างนู้นแทนนะ หน้าต่างบาร์
โดดลงมาเร็ว
ระวัง
นู่นเลย
โดดลงมา
ไม่ออกไม่ออกแล้ว
โดดลงมา
เฮ้ยมันจะออกมันจะออกระวังมันจะออกข้างบนน่ะข้างบน
โดดลงมา
จริง
นะข้างบนนะ
โดดลงมา
ไม่อะ
หน้าต่างหน้าต่างนี่เคลียร์แต่ไม่รู้มันจะเล็งดัก หรือเปล่า
The defuser has been secured.
เยเกอร์เล็งเยเกอร์เล็ง
เยอะเล็งอยู่
อืม
มันมาเล็งหน้าต่างแล้ว
แน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเห็นป่ะปืนเยเกอร์อะ สว ย
Fifteen seconds remaining.
รู้ไปแถวนู้นแหละส่วนเขาแถว
นั่นแหละ น้ำน้ำ
บาร์
Four last operator standing.
เฮ้ยเอามัน
ฟ้า นี่มานะเขาอยู่นี้แล้ว อ่าสองตัวสองตัว
ข้างนอกตัวหนึ่ง
เหยียบเหยียบข้างนอกข้างนอกข้างนอกเหยียบข้างนอกนะ
ตัวเฟียตาย
ไม่นะ นี่มานะอยู่นี่
นั่นแหละ
ตาย
Op four, last operator standing.
สวยตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตัวแยกล่างอยู่นี่อยู่นี่
สปอตแม่งเลยไอ้เหี้ยมันแยกล่างมันแยกล่างมันแยกล่างเฮ้ยมัน
ไปแล้วไปแล้วอย่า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 เข้าเข้าไซเอเข้าไซเอ
กำลังเข้าเข้าเข้าไปห้องสนุกแล้วเข้าไปห้องสนุกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวหุบอยู่แถวนี้ดิ
ยิงยิงยิงหลอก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 
Fifteen seconds left.
ยิงยิงยิง
นั่นแหละเฮ้ยมันไม่อยู่แทนว่ะ
แพนแมนมันมันแพนยาวมันแพนยาว
Ten seconds left.
ข้างหน้าข้าง หน้าเลย
Mission critical. Bomb defuser activated.
อุ้ ย
เฮ้ย
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
มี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 ข้างล่าง
ไม่ตายได้ไงเป็นนาเพื่อนจ๋า เอาได้ไหมโอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหลี่ยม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 
เอ้
ไอ้ แม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์นี่
ย
เดี๋ยวกูไปใช้บ้าง
หกสันรัสเซียมองโกเลียเดนมาร์ก
เฮ้ยแกดเจ็ตกู reload ยังวะอ๋อ reload ละ เฮ้ยมันมันมันเอากล้องจากไหนวะ แป้งขอฝากแพนหน่อยนะ
โอ๊ย
The defuser is no
ลุงเข้าไป
อ่าฮะ
longer in your possession.
ตายก่อน
The defuser is now secured.
ลุงอยู่ตรง หน้ามึงเลยห้องหน้ามึงอ่ะไม่ใช่ละใครวะแล้วใครอยู่วะเดี๋ยวกูมาให้กูเล่นโดนให้
One op four remaining.
เดี๋ยวมันวะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่ง
เอาวิ่งไปแล้ว
Op four neutralized.
กูวิ่งไปชนกับบัณฑิตไอ้เหี้ย่
นี่แน
มึงดู
นี่แน่
ใครเล่นโซเฟียเมื่อกี้
ทำไมวิ่งชนกันอ่ะ
ที่มานาบอกให้อ่า
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่ง
อุ้ย แย่งกันทำไม
Down to five seconds.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฝั่งตรงข้ามพูดให้กูแล้วสัตว์
Increase
อีหยัง
มันได้คาหมดแล้วนะ
surveillance on bombs. Op four has a defuser.
เดี๋ยวไปเล่นฟอสก่อนไปเลยไปเลยไปเลย
You will be detected if you remain in this area.
เล่นเล่นในไฟเอง เล่นอะไรก็เล่นไป
Spotted by hostiles.
เอา
สวยนั่นแหละ
Fall back.
อ่ะ
แซก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบอกให้พี่พีกะเป็นไง
นี่
แนวระเบิดไม่มี
เฮ้ยมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่
นี่มันมันไม่เห็นหรอไม่เห็นว่ะ
มันเข้ามาแล้วขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นกูก็เหี้ยแล้ว
สวย
เฮ้ย
เออ ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งไอ้สัสกูสะดุ้งไอ้เหี้ยนี่
โดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้วป่ะ
หัวแตกเลย ยังยัง ยัง
One op four remaining.
อ่ะ ได้แล้วละ
เอาเลยเอาเลย
สวย
Friendly victorious.
เอากันให้หมดเลย
Hostiles eliminated.
เอา
ไอ้เหี้ยแค่หาแม่มึงเหรอสัตว์กูสะดุ้งเลย กูก็เลยจริงๆโซเฟียเลยสัตว์
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยมัตตี้ไอ้เหี้ยมัตตี้อยู่ห้อง
One friendly operator.
No!
ไม่นะ ไม่ด่านอยู่รถเล่นไม่ขึ้นเลยเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละโต๊ะสนุกตัวหนึ่ง บรกุตัวหนึ่งมั้ง ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนู้นตัวนึงสวยตัวนั้นตัวเดียว
เฮ้ยมัน มันมันมันไล่กลับบ้าน
วางหลัง นอนนอน
Four remaining.
ยู เอ พี มันกำลังวิ่งมา
วิ่งมาแล้ว สวย
Op four neutralized.
อื อ
Successful.
อะไรของมันวะวิ่งไปนู่นจะอ้อมหลังก็ไม่ออก ว้าวแฮกชิบหาย
ทุกคน
แม่งผ่านกันอยู่ได้กูยิงไม่ตายสิ
มีอีกมีอีกมีอีก ตรงนั้นตรงนั้นเพียบเลยเว้ย
พี่ดาวว่ะ พี่ดาวอีกว่ะ
เอาเฮ้ย
เอาวะ เอ้
เฮ้ย
ย double kill
เฮ้ยเจม
เอ้ ย
เอาไม่ใช่เจมเฮ้ยชิบหาย
One friendly operator remaining.
โต๊ะสนุกโต๊ะสนุกโต๊ะสนุกสนุกอยู่โต๊ะสนุก
ตัวนึงอยู่ข้างล่างเหรออ๋อเห็นว่ะรู้
กล้องว่ะไม่กล้อง
เอาว่าสเต็ป
เฮ้ยมันมาเฝ้าตรงนี้
มันล็อกมันล็อกมันล็อกมันรู้มันรู้มันรู้
มาเฝ้าแล้วมาเฝ้าแล้ว
หลังบาร์หลังบาร์มั้งหลังบาร์นั่นนั่นนั่น
ใช่
Four last operator standing.
สวย ตัวเดียวตัวเดียวสามสิบวิ
บอมลุ้นเลย อะไรวะห้องไอวี วี ไอ พี อ่ะ
เหี้ย
มีคนอยู่
บล็อกตาย
ไม่นานไหนสวย
เหี้ย
กูโทรนะ คอคอเลย
Just
ต้องเอาเยเกอร์ให้ได้ต้องเอาเยเกอร์ให้ได้
เดี๋ยวก็อยู่ห้องครัว
Op four last stop standing.
สวยห้องน้ำเลย
Just hold, just hold.
เฮ้ยอยู่ site อยู่หลัง site A
ไม่นะ สว ย
Op four eliminated. Friendly mission successful.
นายเข้าทันได้ไหมอะ หรือว่าเครื่องมันดับไปเลย เอาเดินมาเฉย โอ้โอ้โอ้ my gosh
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted.
สวย
เอ้ยกินเราตายเว้ยกินเราตาย
ไกลไปไกลไกล เซฟมึงจะเสร็จแล้ว กูกลัวกูฆ่าเพื่อนตาย
ได้ตัวนึงนะ
อ่า ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสด็จคอ สวยเสด็จตาย มีอีกนะ มีอีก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 ห้องนั้นเพียบเลยเพียบ หิว ไม่นะ ไม่
Op four eliminated. Mission successful.
โอเคกูจำได้มึงยิงกูรอบเมื่อกี้กูยิงคืน
อืม สวย โอ้ยบันไดมาโอ้ยยิงหัวไม่ตายอีกแล้ว เยเกอร์เลือดเหลือสามสิบ
สมองห้องนี้สมองห้องนี้สวย
สวย
Op four neutralized. Mission successful.
เย้ เกียร์ก็ได้ เฮ้ยบิจิ้ว ไหนจัดการมัน
เฮ้ย
ฆ่ามัน สวย ไอฟิวมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
มันไปได้แพนบีแพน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 ละ
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Op four, last stop standing.
ตัว
ไม่เห็น พี่อ่ะ
Op four has located a bomb. You know what to do.
มันกับซีโร่
กาลีเหรอ
โร่ซีโร่
มันอยู่ไหนวะ
นี่นี่ที่รัก
โอ้โห โอ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเกือบแล้ว มันเข้าไปในไซต์ดีแล้ว
เกือบแล้ว
สวย
Op four eliminated. Mission successful.
กูเสียวแทนอุ้ย
คือผมแค่เป็นพี่เกมพี่ตาย พี่เห็นที่มันเฉยเลย ผมฟังผมเด้งขึ้นเลย
เมื่อกี้ควรตายนะเมื่อกี้ คือคืออะไร
โอ้แซบ
ทำไมกูใส่กระสุนไม่ติดสักที
เฮ้ยยังไม่ทัน
วะ
One friendly operator remaining. Op four located a bomb.
กูเกลียดบิล ล่า
Protect it.
เออ
แกบอกว่ากูจะร้องไห้แล้ว
โอ้โหเชี่ยใครบีบวะ
เออกูได้กูจะร้องไห้
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
แล้วแผนใจบี เฮือ
เออ
กระจุกมิล่าทำพิษทีมตัวเองแล้ววะ
ใช่ เอามาแล้วนี่ มีเคโมด้วย เวลาบันไดไม่ให้ลง
ติดนะ เกมมอเนาะ
ใช่ ปิ๊บโหโห ปิ๊บ
Op four last stop standing. Defuser.
เอ๊ะตรงนี้หนึ่งตัวตรง mark หนึ่งตัว ใส่
สวยไหน
โอเคอยู่อยู่บันไดหมดเลยอยู่ทำบันไดหมดเลยตอนเนี้ย
มาได้มาได้มาได้
บันได
มาได้หมดเลยมาได้หมดเลย
Op four last stop standing.
ตาย อีกตัวบันไดอีกตัวบันได
บันไดไม่อยู่แพนแพนแพนอยู่ไหนวะ
ชั้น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 เออ
Op four eliminated.
อ๋ออยู่ไป แฟง
Friendly mission successful.
หาหาแพนอยู่เมื่อกี้
ถ้ามึงถ้าไม่มีตัวยิงกูถ้ามึงหันไปยิงบันไดทันนี่
What แฮกแฮกแฮกทุกคน report
รุ่ง รุ่ง